ฮวกหยังเนี่ยครับนี่
ฮวกกบ
ฮวกกบ
กับเหนียว
แต่แข้งนิดนึงเนี่ยขอเบิ่งน้ำแนวโอ้ย
แมงละงำ
แมงละงำก็มีฮวกกบก็มี
แมงละงำ ฮวกกบ
แมงละงำฮวกกบ ปาดกบเพิ่นฮ้องบ่กี่มื้อคือเป็นตัวแล้วครับ
มันหลายลุ้นเด้
ผมนอนฟังเสียงมันอยู่นี่แค่
มันลงหลายลุ้นลุ้นก่อนฮะ
เนี่ย ปลาซิวก็มีติครับ
ปลาซิวมีสองตัว
ปลาซิวก็มี ครับครับโอ้อุดมสมบูรณ์เนาะ ครับครับ
แล้วล่ะบ่
<laughs> ครับผมแล้วนี่ก็ สิถ่ายคลิปตอนน้ำโอเค
ทอง สองทอ
ครับ ก็เป็นวิธีสอนครับวิธีสอนฮวกของ
อันใดฮะ คือแบบนี้เหรอ
โอ้ได้ดีครับมัน
คือแบบนี้เหรอ
เห็นไหมครับได้ วิธีสอนบ้านเฮาครับ ของใส่ฮวก ครับก็เป็นวิถีชีวิตของคน อีสานเฮาครับ ช่วงเดือนพฤษภา นี่ก็เป็นช่วงต้นฝนครับ อาหารช่วงนี้ก็คือฮวกกบฮวกเขียดครับ หลายครับน้ำทงครับก่อนที่ไถนาหุด เห็นนอนฟังเสียงฮ้อง บ่กี่มื้อเองครับคือเป็นฮวกดอก <laughs> ครับ
มันรุ่นก่อนเด้ ต้องหลายรุ่น
ครับเป็นสวิงแบบพื้นบ้านครับอาจสิบ่คือแถวทางอื่นครับอันนี้อยู่สกลนครครับ
บ่
แถวโคราชก็สิเป็นแบบหนึ่งครับสอนฮวก <laughs> สิบ่คือกัน
เฮ็ดแบบนี้แหละเขา
แบบนี้ไหนถูกดีกว่ากันแม่นบ่ครับนี่
นี่ฮะ
โอ้ครับเห็นวัน เห็นวันโอ้
คันเขาเจ้าบ่เอาก้อนโอ้ย
แสดงว่าสอนไปหลายรุ่นแล้วแม่นบ่ครับนี่
หลายรุ่นละสามรุ่นนี้แหละ
อ๋อสอนไป3รุ่นแล้ว
ย่าก็เอาไปขายเขาสั่ง
ครับ
เอาไปขาย ใส่ให้เขาแล้วก็ขาย
ขายโลจักบาทครับขายจั่งใด
ขายเป็นทัพพี
อ๋อเป็นทรพีเป็นทัพพี
3 ทัพพี50 บาท
ถาม3ทัพพี50 บาทโอ้ก็ถือว่าถูกเด้ครับนี่
ถูกเขาแล้ว ป้าหันเพิ่นก็บ่ซื้อให้
ครับ
หาก็บ่มีแนวเฮ็ด ถ้าแต่เงินสูงอายุก็บ่กุ้มกิน
ครับ
หามื้อนี้ล่ะไป
อืม กบเขียด
เอาเบิด เคยกินแล้วผ่านเขาเจ้าว่าอร่อยอร่อย แบบนี้ค่ะ
ตะกี้สอนได้แค่ตัวสองตัวนี่ก็ดีใจได้ฮวกกบนี่ <laughs>
มาซื้อที่อยู่นี่บ่
ครับผม
เออ
นอนเฝ้ากบเฝ้าเขียดอยู่นี่แหล้ว
เออ
ฟังเสียงฮ้องอยู่
หาบ่ลงใต้เบิ่งเนาะ
บ่ครับ ฟังแต่เสียงเขาฮ้อง
ลงใต้เบิ่ง
นี่ครับ เป็นความอุดมสมบูรณ์ของอีสานบ้านเราครับ
เออ
พู้นก็สอนคือกันครับทางพู้น
อย่าดีได้เฮ็ดออกก็ได้กินเฮ็ด
หาเห็ดก็ได้กินเห็ด ช่วงนี้ก็เห็ดเผิ้งครับ ออกหลายหลายเทิงภู
อันนี้ก็ ลูกเคยขึ้นไปเอาอยู่หลังตู้ผาแดง ที่วัดอาจารย์ประกรณ์ผู้หาบมา
เห็ดระโงกก็หลายครับช่วงนี้
ได้4-5 โล6 โลพุ่นละ
ครับ อีกแบบหนึ่งสวิงก็สิเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆกระโซ่ ครับ เห็นบ่ครับ คล้ายๆกระโซ่
เป็นไง งั้นแต่
ครับ ก็สิมีหลายแบบครับ
งั้นแต่แบบนั้นนั่นแบบ
สวิงสอนกบ ฮวกกบ ฮวกเขียด
งัดก็อย่างนั้น
นี่ครับ แบบนี้ก็
สามคน
ดีอีกแบบหนึ่งคือกันครับ
แล้ว
เห็นบ่ครับสอนฮวกกบ
สะดุ้ง
ฮวกเขียด นี่ก็ได้หลายครับฮวกกบ
เอาเมื่อก็นั่งเสียขี้ล่ะ เสียขี้เขาเจ้าเรียบร้อยจะไป แม่ร่องมันต้องใส่อันนะฮะ
ครับ ก็เป็นสวิงครับ มีอยู่หลายแบบครับ แบบกลมๆก็มี
โอ้ย
แบบคือกระโซ่ก็มี แบบคล้ายๆยอน้อยก็มีครับนี่ครับ แต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสียครับ เห็นบ่ครับ
ว่าปะห้องอยู่ น่าจะแม่คุณแล้ว
แบบนี้ก็เก็บง่ายครับ เห็นบ่ครับ เวลาสอนแล้วเก็บง่าย ถ้าแบบคล้ายๆกับยกยอน้อย ถ้าแบบกระโซ่ก็สอนง่าย แต่ว่าเบิ่งเก็บคือสิยากยากกว่ากันครับ